บางคนบอกว่าจะฝึกไปเป็นพรหมไม่ง่ายนะครับ การฝึกเป็นพรหม มีใครอยากเป็นพรหมไหมในนี้ ไม่มีแล้วเนาะ ดีใจมากเลยทุกคนไม่อยากเกิดแล้ว <laughs> เป็นสิ่งที่พูดยากนะ บางคนครั้งแรกๆที่เจอกันแบบพูดคำว่าอยากเกิดอีกไหม ทุกคนก็อยาก อยากรวย อยาก อยากกลับมาใช้เงิน อยาก มันเป็นอย่างนั้นเยอะมากเมื่อก่อน แต่หลังๆมาเริ่ม ทุกคนเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงในใจ รวยก็รวยชาตินี้ เอาชาตินี้ให้มันรวยสุดๆ แล้วก็จะเลิกรวยแล้ว เพราะไม่กลับมาใช้เงินแบบนี้อีกแล้ว ทำความดีก็ทำสุดๆ เพราะว่าจะทำให้มันเต็มที่เป็นชาติสุดท้าย พอกำลังใจแบบนี้มีมากขึ้นมากขึ้น มันก็ทำให้การปฏิบัติของเราเริ่มเห็นหน้าเห็นหลังมากขึ้น ทีนี้ในส่วนของการที่จะไปเป็นพรหมได้นั้นไม่ง่ายนะครับ ทุกคนต้องทรงพรหมวิหารสี่ เข้าสมาธิ เข้าฌานสมาบัติเป็น ดังนั้นถ้าใครจะไปพรหม เดี๋ยวนั่งสมาธิตาย ตายแบบนั้นไม่ได้ไปเป็นพรหมนะครับ อาจจะเป็นพรหมลูกฟักนะ เป็นพรหมหัวตอเคยได้ยินไหม อืม ดังนั้นการที่จะเป็นพรหมที่ท่านเสวยชั้นต่างๆ สิบสอง ชั้นถึง สิบหก ชั้นเนี่ย อันนี้คือเขาต้องทรงพรหมวิหารสี่รวมด้วย ชื่อพรหมวิหารสี่ ดังนั้นพรหมก็ต้องมีพรหมวิหารสี่เป็นปกติ นั้นเราก็ต้องย้อนกลับมาถามว่าเรามีพรหมวิหารสี่แล้วหรือยัง ถ้าความดีเบื้องต้นเป็นเทวดาเรายังไม่ได้ คือความเกรงกลัวต่อบาป อันนี้เรามีไหม ถามว่าเราอยากเป็นเทวดา แต่หิริและโอตตัปปะเรายังไม่มีเลย ความเกรงกลัวต่อเหตุและผลของบาปเรายังไม่มีในใจเนี่ย เทวดาก็เป็นไม่ได้นะ ไม่ใช่ทำบุญแล้วอยากจะเป็นเทวดาได้บุญเป็นเทวดา ไอ้กรรมตรงที่เป็นอกุศลมันมาตัดรอนเนี่ย ความเป็นเทวดาก็ไม่บังเกิด เพราะว่าคุณสมบัติของเทวดาเบื้องต้นเลย คือต้องมีหิริและโอตตัปปะ นั้นสำหรับพวกเราถ้าจิตกายเป็นมนุษย์จิตเป็นเทวดาจิตดวงนั้นต้องมีหิริและโอตตัปปะก่อน เบื้องต้น ถ้าสมมติว่าจิตมีความละเอียดมากขึ้นกว่านั้น จิตดวงนั้นก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นพรหม หนึ่งต้องทรงสมาธิสมาบัติเป็นปกติ ในส่วนของที่ตัวเองทำได้ ร่วมกับพรหมวิหารสี่ต้องไม่ขาด ถึงก้าวเข้าสู่ความเป็นพรหมนะ ดังนั้นกายเราเป็นมนุษย์เราความดีเบื้องต้นค่อยๆดูอาการของเราไปเรื่อยๆ สังเกตสังกาว่าเรามีคุณธรรมของเทวดาบ้างไหม มีคุณธรรมของพรหมบ้างไหม และถ้าสุดท้ายความดีถึงที่สุด การหมดความอาลัยอาวรณ์ในการเกิดตัดอวิชชาได้ คือฉันทะและราคะ เมื่อนั้นความดีที่สุดในชีวิตของการเกิดมาครั้งนี้จะไม่เป็นโมฆะบุรุษ คือเข้าสู่ความเป็นพระนิพพานได้